หายลูกมาอยู่ไกล คนรักเราอย่าทอดใจ ลา สู้งานเหนื่อย
อันนี้พ่อเปลี่ยนเสียงกลางใหม่
ครับ
เอาอันเก่าผมมาเฮ็ดมันเป็นตู้
ครับ
คือจั่งตู้แขวนแม่นบ่ครับ
บัดนี้มันก็อยู่คนละจุดนำนะ
อ๋อ
จุดอยู่มันสิย้ายเบิดเลย แต่ก่อนมันสิตั้งทางหน้าจั่งซี้บ่ล่ะสองอันที่เขามา
อะ อ๋ออันที่มันมาลงมาข้างหน้า
ครับ ครับ บัดนี้ยกขึ้นไปเป็นตู้เดียวทางหน้า
อืม บัดนี้พ่อก็เลยเฮ็ดตู้กลางใหม่
ครับ
ก็เลยเออแต่ว่าดอกซุมปากอิหยังเป็นปากเก่าแม่นบ่
ปาก
ซุมดอกก็ดอกเก่า
ดอกนี่
ดอกกลางไหมครับหรือของเก่ามันเป็น15หรือเปล่าวะแม่นบ่วะ
ดอกเราปีเราเฮ็ดนั่นปาก15หรือ12วะ ปีแรก
ดอกกลางครับ
ดอกกลางน่ะ
โอ้ดอกมื้อนี้แค่เฮ็ดตู้ใหม่
แต่ว่าคนละยี่ห้อ
แค่เฮ็ดตู้ใหม่ซื่อ
บัดนี้มันเป็น6ดอก แต่ก่อนมัน4ดอก
ก็ผ่านไปปีหนึ่งแม่นบ่ครับแม่นบ่ปีหนึ่งเลยแหล้ว
บ่พอปีบ่ เอ้ารถเราคือสิบ่ทันได้ต่อซั้นทะเบียนกลายแล้วเดะ
เออทะเบียนขาดแล้ว
เรียบร้อยเดะซั้น
<laughs>
นึกว่ามันพอปี
ปีแล้วครับ
โอ
คลิ้ปว่าหั้นก็เป็นปีแล้ว
แม่น
ตั้งแต่ผมมา บัดนี้
นึกว่ามันพอปีแหม
<laughs> บ่ต่อดอกต่อก็ถูกจับคือเก่าหั้นล่ะ
ต่อก็ ต่อติดไว้ซื่อซื่อเพราะว่ามันก็บ่แล้วคือเก่าแม่นบ่ล่ะ
<laughs>
เพราะตัวนี้เขาบ่ให้อยู่แล้ว
เออแม่น แม่นครับ
ตัวนี้เขาบ่ให้ ตัวกระบะนี่เขาบ่ให้เป็นรถแห่
บัดนี้ เสียงพอใจไปนี่ครับ
ก็ดีขึ้นก็พอใจนำนะ
ดีกว่ารอบว่างหั้นแม่นบ่ครับ
ครับ มัน
<laughs>
เพิ่มหลาย เพิ่มขึ้นหลาย
เพิ่มหลาย
เทิงเพิ่มทั้งแอมป์ทั้ง ขยาย
อ๋อของก็มีหลายขึ้น
ครับ มันหลายกว่าเก่า เพิ่มไป ว่ามันเท่าโตพู้นล่ะ
โอ้ตอนนั้นก็
ครับ ตอนนั้นมันอยู่
ตู้น้อยน้อยเองเนาะ
ครับ โอ้ ดีขึ้นมาหลาย แยกแหลมแยกกลาง ก็ฟังก็
เออปีว่างหั้นมันเป็นสองทางค่อยแยกกันดังแรงประมาณนี้มั้งเครื่องปั่นก็ใช้ดีแม่นบ่ครับ
ครับ เครื่องปั่นยังมีปัญหาอยู่แต่เอามา ก็ใช้บ่ทันถึงปี
อืม เสียงเบสก็ดังแล้ว ก็บ่มีหยังแล้วมั้ง แล้วล่ะตั่วครับ <laughs>
<laughs> ครับ
หมากเต็มที่กับทุกอย่างทั้งทำงานและใส่ใจคนที่รัก หมากเลือกเจเล่วิตามิน ที่
ปิดเลยก็ได้ เอาละครับ <laughs> ที่รถแห่ยังครับ ชื่อรถแห่ยังครับ วิไลศักดิ์ซาวด์นะครับ
ดนแล้วเด้ที่เฮาเลิกรา ปฏิทินข้างฟ้าก็เปลี่ยนไป
เพลงนี้เสียงแหลมมันเบา
เถียงนาห่างกันจนว่าปวกเจาะใหม่ หลังคาเงิน ไปตามลม ฤดูกาลเปลี่ยนแปลผันไปเจ็บวัดหัวใจยังยึดติดกับบางคน ภาพคืนวันเก่าๆหลอกหลอนจนอายสับสนคิดแต่น้ำคนที่
เบสมันยังแห้งโพดป่ะครับ
นี้เขาลืมกัน
เดี๋ยวท่านนี่
หากชายอายก็
เอาลงอีกว่า
คู่ของเฮากับเฮา ยืนกอดขวดเหล้าขาวท่ามกลางสายฝนพรำใจหำหอ
นะ เอาไม่ได้เห็นผู้เปิด ไอ้ผู้เปิดว่าแม่นป่ะ
ม คือทอดความหา เขา
เอาลงอีกเนาะ
กินเหล้าเมาเมาแห่งคิดทอดความเก่า สูญให้ใจเจ้าของคือบ่เศร้าหักเขา เศร้าหักคนใจร้ายที่เขาทำร้ายเรา ปล่อยให้เฮาเหงาปานตายอยู่เกือบปี เรายืนตากฝนเพื่อล้างคนที่จากลาให้ลมแห้งแห้งมันพัดเจ้าไปจากตา เมาบ่ทันสวงคนยังบ่ทันตา ลงสน
เดี๋ยวเราเอาเบสลงหน่อยนึงนะครับ อันนี้ต้องเป็นลบ เอา-6เอา
หากชายอ้ายก็ทิ้งเสื้อคู่ของเฮากับเฮา ยืนกอดขวดเหล้าขาวท่ามกลางสายฝนพรำใจหำหอน
เบสมาดังแห้งโพดครับ
คือทอดความหาเขา กินเหล้าเมาเมาแห่งคิดทอดความเก่า สูญให้ใจเจ้าของคือบ่เศร้าหักเขา เศร้าหักคนใจร้ายที่เขาทำร้ายเรา ปล่อยให้เฮาเหงาปานตายอยู่เกือบ
ไอ้จะร้องเพลงหยังครับ ไอ้จะร้องเพลงหยังไอ้จะร้องเพลงหยัง ฮะ
คือไว้แท้
เอา <laughs> ช่วยแต่ติ
กำลังที่นอนคักๆเสียงแม่ที่รักก็เอิ้นมาดาเราจมเราปล่อยคอยว่าลูกไส้เพิ่นมันบ่เอาไหนต้นเหตุที่แม่คอยสูนจานกองจูนพูนมึงสิล่างตอนใดเพิ่งศูนย์แล้วก็เทิงใจให้แอบจมในใจคือบ่ใส่ใบอื่นซะก่อน เราบอกเบิดเฮือนเบิดซ่านมีถ้วยกับจาน10ใบทอนีแซ่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหารเมนูคืออ่อมเขียดโมบักมาริโอเองอย่าขี้คานจงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหารบัดเดี๋ยวนี้ สิซื้อให้หาบขายสบอยายอันนี้คือจมดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังที่นอนอุตส่าห์ทำท่าป่วยยังให้มันล้างถ้วยพ่อแท้นอคุณแม่
แต่แม่อุ้มท้องครองเจ้า บอกเคยจมเว้า ป้อนข้าวป้อนน้ำดูแล แม่ใส่ล้างจานเจ้าคือขี้คานขี้คานคักแน่ควรคิดแทนบุญคุณแม่ ล้างถ้วยให้แน่เด้อลูกลาเอ้ย
เราบอกเบิดเฮือนเบิดซ่านมีถ้วยกับจาน10ใบทอนีแซ่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหารเมนูคืออ่อมเขียดโมบักมาริโอเองอย่าขี้คานจงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหารบัดเดี๋ยวนี้ สิซื้อให้หาบขายสบอยายอันนี้คือจมดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังที่นอน
นี่ผมอยู่กับไอ้รถแห่วิไลศักดิ์ซาวด์นะครับ อยู่ที่บ้านอารีพัฒนาตำบลห้วยฝ้ายพัฒนาอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมมาแก้ระบบเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ อยู่กับ รถแห่คันนี้นะฮะก็คือรถแห่คันนี้มีระบบเสียงอยู่แล้วครับ ข้างหน้าเป็นเบส6ใบ ข้างหลังเป็นเบส6ใบด้วยนะครับ แล้วก็มีกลางแหลมแบบ3ทางครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ว่า คันนี้ มีอะไรบ้าง <laughs> นี่นะครับคันนี้มี mix ดิจิตอล XR 18 นะครับเอ้ย16 XR 16 แล้วก็ มี cross เป็นมาลาเน่260 RTA นะฮะ แล้วก็ power amp อยู่ด้านในนะครับ เป็นแถวสองแถวที่2นะครับ มีพวกทาดา มีอะไรอีก CA 18 Microtech MK Lane ทาดาข้างบน SAE ครับ ส่วนฝั่งทางนี้ เครื่องปั่นไฟนะฮะ เครื่องปั่นไฟจาก BOTH Audio Technic นะครับ สามารถใช้กับระบบเสียงของรถคันนี้ได้แบบเต็มอิ่มนะครับ คันนี้มีลำโพงด้านหน้าเสียงเพจ ทั้งหมด 12 ใบครับ ด้านหน้า 6 ด้านหลัง 6 เป็น 12 ด้านหลังมีเสียงกลาง ที่อยู่ด้านบน นะฮะ ด้านล่างเป็นไฟเบรกครับ <laughs> โอเคคันนี้ delay ค่อนข้างตรงนะครับ คันนี้ทำครั้งที่2เพราะว่าคันนี้เปลี่ยนเสียงกลางใหม่นะกลางด้านบนเปลี่ยนใหม่ จากชุดเดิมนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับของด้านหลังด้านหน้าด้านหลังก็เปลี่ยนใหม่นะครับเสียงกลางแหลมนะครับตู้เบสน่าจะอันเดิมมั้ง นี่ฮะ ข้างหลังเป็นตู้สูตรอะไรวะแผ่นดินไหวด้านหน้าเป็นเทอร์โบครับ เสียงกลาง จำนวน4ดอกนะครับ4 5 6 6ดอกไว้ลืมเสียงแหลมก็6ดอกครับ ตะแกรงไล่คลาสสิกอิลีครับ รถจะชนเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เสร็จประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะบอกอะไรก็ อยากจะบอกว่ารักนะทุกคนจุ๊บๆ <laughs>